มาดูวิธีการทำกล่องไม้ที่เปิดปิดได้แบบนี้กันครับ ผมจะใช้เศษไม้ที่ผมจะทิ้งในตอนแรกนะครับมาทำตัวนี้เป็นตัวโมเดลหรือตัวต้นแบบนะครับ ผมอาจจะทำให้ดูแค่วิธีการแต่จะไม่ได้บอกขนาดนะครับ เพราะว่าชิ้นงานมันยังไม่สมบูรณ์ 100%ครับ โดยขั้นตอนแรกก็จะทำกล่องไม้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ4กล่อง ผมก็จะทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยครับ ก็ติดกาวยิงอัดด้วยตะปูลมแบบง่ายๆเลยครับ จากนั้นก็จะไล่เก็บผิวเบื้องต้นก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะใช้ trimmer เซาะด้านข้างให้เป็นร่องนะครับ ก็จะเหลือพื้นที่ไว้ประมาณ 10มิลลิเมตรครับ ก็คือไม่เซาะจนสุดขอบครับ ก็ทำแบบนี้ทั้ง 4 กล่องเลยครับ ทิศทางก็ดูจากในคลิปได้เลยครับ จากนั้นผมก็จะมาเตรียมแผ่นไม้สำหรับปิดด้านบนและก็ด้านล่างนะครับ โดยขนาดก็จะอ้างอิงจากกล่องไม้ 4 ชิ้นในตอนแรกครับ ก็เจาะรูให้ตรงตามร่องที่เราเซาะไม้ในตอนแรกนะครับทั้ง 4 จุด ใช้ไม้กลมตอกลงแล้วก็ตัดปลายออก ความสูงก็จะอ้างอิงจากความลึกของร่องที่เราเซาะในตอนแรกนะครับ แล้วก็นำกล่องไม้ทั้ง 4 ชิ้นมาวางทับให้ตรงกับเดือยไม้บนฐานเลยครับ ในส่วนของตรงกลางก็จะฝังเป็นไม้กลมลงไปนะครับสำหรับยึดแผ่นด้านบน ก็เจาะรูแผ่นด้านล่างกับแผ่นด้านบนให้ตรงกันครับ แล้วก็วางทับลงไป ในส่วนของตรงกลางผมจะขัดออกให้เว้าเลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีดอกสว่านยาวๆ ก็สามารถเจาะให้ทะลุลงไปได้ครับ จากนั้นผมก็จะเจาะรูทั้ง 4 จุดนะครับ ก็คือเจาะรูขอบของกล่อง เพื่อที่เราจะล็อกน็อตให้เป็นจุดหมุนครับ จริงๆ ตรงนี้จะใช้เป็นตะปูตอกก็ได้นะครับ ก็จะสวยกว่าที่เป็นเกลียวปล่อย ก็จะยึดตัวจับด้านบนเลยครับ ผมก็ทำไปงงไปครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ ก็เอาไว้ใส่พวกเครื่องปรุงหรือพวกของเล็กๆน้อยๆที่เราต้องการแยกเป็นกรุ๊ปเป็นเซตอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวโมเดลครับ ยังต้องแก้ไขอีกหลายจุดเพื่อให้การใช้งานง่ายขึ้นกว่านี้ครับ